โอกาสครบรอบ สามสิบสี่ ปีของหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์ โดยนำโดย ท่านโชติศิริดารายนแล้วพร้อมพร้อมด้วยคณะ ที่เป็น หนังสือพิมพ์ เพื่อปวงชนโดยเฉพาะคนเชียงรายรักและหวงแหน หนังสือพิมพ์เชียงรายที่เป็นตัวแทนของประชาชนในการที่ช่วยในการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างราบเรียบแล้วก็ได้ความสมหวังในโอกาสครบรอบ สามสิบสี่ ปีขึ้นปีที่ สามสิบห้า นั้นอำนวยอวยพรอวยผลให้ท่านบรรณาธิการ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่พนักงานและก็ ผู้ร่วมสนับสนุนกับหนังสือพิมพ์เชียงรายนิวส์อำนวยอวยพรอวยผลให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนารุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์สำเร็จทุกประการอีกทั้งทำงานอย่างราบรื่นอย่างประสบผลความสำเร็จ อย่างรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์ทุกท่านทุกคนนั้นเถิด
สาธุขอถ่ายรูป ขอให้ท่านอาจารย์เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
ลุงโชติอายุเท่าไหร่ สาธุ
อีกอีกเข้ามาเลยว่า พระอาจารย์มันโชคไม่ดีช่วยเป่ากระหม่อมให้ที
ดีสิ นายเป็นไงบ้างคิดถึงนายมากเลย น้อง